วันนี้ที่บ้านทำแกงส้มปลากับฟักแฟง มาดูกันนะคะว่าทำกันยังไง ขั้นแรกเราก็เตรียมฟักแฟงก่อนนะคะ ปอกเปลือกฟักก่อน ปอกง่ายๆเราต้องทำให้เป็นบ้องเล็กๆอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็ใช้หางช้อนเนี่ย แกะเอาเมล็ดออกมาที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราต้องการเอาเมล็ดเนี่ยไปเพาะพันธุ์นะคะ จะลองไปโปรยดูว่าเขาจะงอกเป็นต้นให้เราได้กินไหมนะคะ เราก็ต้องพิสูจน์กันต่อไป จากนั้นเราก็ใช้มีดในการทำครัวนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นๆ มีดในการทำครัวนี่จำเป็นสำหรับการใช้ในการทำอาหารในครัวนะคะ เราก็ใช้อย่างปลอดภัยนะคะ ตั้งน้ำบนเตาใส่เครื่องแกงส้ม วันนี้เราใช้เครื่องแกงซื้อนะคะทุกคน ซื้อสำเร็จรูปมา จากนั้นเราก็ใส่กะปิลงไป ดูตามนี้เลยนะคะ ปริมาณเรากะเอานะคะ กะปริมาณด้วยว่าเราเคยแกงเป็นประจำนะคะ จากนั้นเราก็ใส่มะนาว มะนาวเราจะใส่ก่อนที่จะใส่เนื้อปลานะคะทุกคน นี่เป็นเทคนิคนะคะ เป็นเทคนิค มะนาวเราต้องใส่ก่อน วันนี้เราแกงส้มกับมะนาวสดเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเครื่องแกงหอมสุกดีเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆแกงหม้อใหญ่อีกแล้ววันนี้ ใส่เนื้อปลาลงไป พอเนื้อปลาสุก เราก็ลองชิมดู รสชาติยังไม่ผ่าน ต้องใส่น้ำปลานะคะ รอบนี้ใส่กันสองช้อนเลยจากนั้นก็ต้องใส่เกลือนิดนึง ปริมาณตามที่เห็นเลยนะจ๊ะ ชิมดูอีกรอบ ใส่น้ำตาลนิดนึง ผงปรุงรสใส่ลงไป ในการปรุงแล้วแต่นะคะ ทุกคนชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกัน ชิมรสชาติอีกรอบเนื้อปลาเราสุกแล้วนะคะ เราใช้วิธีตักช้อนและเพเยอขึ้นมานะ เราไม่ไม่ใช้ช้อนลงไปกวนนะคะ ชิมจ้าชิม นี่คือฟักที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ใส่ฟักลงไปนะจ๊ะ เราเผยอดูนะคะ ใช้ช้อนตักเบาๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไปกินข้าวแกงส้มกันนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะจ๊ะ เมนูหน้าจะเป็นอะไร มารอรับชมกันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ถ้าเพื่อนเห็นว่าวิธีทำง่ายจะแชร์จะไลค์ก็ได้ทั้งหมดเลยตามสะดวกนะจ๊ะเพื่อนๆ